สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันทำงานเนาะวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้มามีนะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยทุกคนสภาพอากาศที่บ้านของทุกคนเป็นเช่นไร อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ แต่บ้านของมามีค่ะ อากาศเย็นตั้งแต่เมื่อวานตอนหัวค่ำทุกคนเริ่มยมเริ่ม เริ่มมีลมเย็นๆทุกคนค่ะลมเย็นๆแบบพัดมาเอื่อยๆเลย แล้วก็ตอนกลางคืนนี้จะบอกว่ามามีต้องลุกมาใส่เสื้อหนาวเลยค่ะ นะเออคนโสดว่ายังไงไหวไหมหนาวนี้ <laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะแต่ละพื้นที่เลยนะภาคเหนือภาคกลางแล้วภาคใต้นะ อากาศจะเป็นเช่นไรเริ่มเลยค่ะ ประจำวันนี้เลยนะคะ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ะ กำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนนะคะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทุกคน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนนะคะ มีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงค่ะทุกคนค่ะ โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสเลยค่ะ แม่มีหน้าละบ้านของมามีคือลดเลยนะ ทุกคนค่ะเริ่มหนาวสัมผัสได้เลยนะ อืม ส่วนภาคเหนือภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ และภาคตะวันออกค่ะ จะมีอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะทุกคนค่ะ สำหรับมรสุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ มีกำลังปานกลางนะคะ ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศมาเลเซียนะคะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างค่ะ มีฝนตกหนักบางแห่งทุกคนส่วนในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมนะคะ ทุกคนค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะคะ กำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งนะทุกคน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่องกับมีลมแรงนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะประกอบกับร่องมรสุมค่ะ ยังพัดผ่านประเทศมาเลเซียค่ะ ทำให้ภาคใต้นะคะ มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะทุกคนค่ะ คลื่นลมนะบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรเลยนะคะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรเลยทุกคน อืม อ่ะข้อควรระวังนะคะทุกคนขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะดูแลรักษาสุขภาพค่ะเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะนะทุกคนเนาะสำหรับชาวเรือนะคะบริเวณอ่าวไทยค่ะควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะทุกคนเออมามีคนหนึ่งนะคะก็เป็นห่วงนะรักษาสุขภาพค่ะทุกคนค่ะนะ ถ้าถามมามีตอนนี้นะเวลาหก หกนาฬิกายี่สิบนาทีนะทุกคนหกโมงเช้าเนี่ย อากาศนะคะหกโมงจะครึ่งเนี่ยอากาศที่บ้านของมามีคือสิบสี่องศานะทุกคนดูตามภาพนี้เลยค่ะทุกคนค่ะสิบสี่องศาเซลเซียสนะอืมแต่ว่านะบนยอดภูนะจากการพยากรณ์อากาศบนยอดภูจะบอกว่าต่ำสุดอยู่อ่ะอยู่ที่เก้าองศาถึงสิบห้าองศานะคะต่ำสุดนะคะอยู่ที่สิบสามนะคะถึงสิบแปดองศาค่ะทุกคนนี่คืออุณหภูมินะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะอืมนะทุกคนสัมผัสได้จริงๆว่าหนาวนะคะ ในในส่วนของภาคเหนือนะคะภาคเหนือนะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาทุกคนค่ะต่ำสุดนะบนยอดดอยอยู่ที่ห้าองศาถึงสิบห้าองศานะคะน้ำค้างแข็งบางแห่งนะทุกคนอ่านะคะแล้วก็ต่ำสุดจะอยู่ที่สิบหกองศาถึงสิบ ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสอันนี้คือทางภาคเหนือเนาะทุกคนยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้มามี Oscar ด้วยนะคะช่องน้อยๆช่องนี้จะได้พัฒนาต่อไปเนาะทุกคนค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ